ใครที่ไปหลงฟังอะไรอยู่นะคะ เข้าใจผิด ฉะนั้นต้องกลับมาทำลมให้มีสติกับลมนะคะ ฝึกให้มีสติกับกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่แหละ มีสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นฌานหนึ่งสองสามสี่ให้ปรากฏ เข้าสู่ อุปจารสมาธินะคะ เริ่มตั้งแต่คณิกะสมาธินะคะฌานที่หนึ่งที่สอง ฌานสามฌานสี่เข้าสู่อุปจารสมาธิเป็นสมาธิที่แก่กล้าพร้อมที่จะเอาไปประหัตประหารกิเลส ก็ไปทำวิปัสสนาตามดูตามรู้ตามเห็น เวทนาความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าต้องปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ทำอะไรเลยนี่ไม่รู้จะมาพูดทำอะไร <laughs> มาโง่แล้วยังมาสอนให้คนอื่นโง่อีกนะคะคงมันทำก็อันตรายนะคะ คนที่ยังไม่ไม่ปฏิบัติแต่มาพูดขนาดหน้ายังเคร่งเครียดเลยเงี้ย พูดไปหน้าเคร่งเครียดไปเนี่ยนะอหังการมมังการ ไม่ส่องกระจกเลยเนี่ยสอนคนอื่นได้ยังไง เนี่ยคนฟังก็โง่ตามไปด้วย <laughs> ฉะนั้นต้องปฏิบัตินะคะ ต้องมีสตินะคะ ต้องมีสติกับลมหายใจ ต้องปฏิบัติ ต้องปฏิบัติเนี่ย สังเกตลมหายใจนี่แหละ สังเกตเวทนา สังเกต จิตของเราเนี่ย แล้วก็เห็นธรรมชาติคือความเปลี่ยนแปลง ว่ามันไม่เที่ยง ในขอบเขตไตรลักษณ์ ในขอบเขตขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อย่าไปยึดมั่นถือมั่น โลกนี้คือละคร โลกนี้คือสิ่งสมมุติ เรามาฝึกจิตให้ยอมรับตัวนี้นะคะ ให้จิตยอมรับว่าโลกนี้คือละคร ไม่ให้ไปยึดมั่น ไม่ให้ไปยึดมั่นว่าเรามันเก่งค่าเก่งค่าแน่ค่าสวยค่ารวยค่าหล่อ ฝึกจิตให้มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฝึกจิตให้มีหิริโอตตัปปะ ทำชั่ว กลัวเกลียดชั่วกลัวบาปทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่จะเรียกว่าผู้ที่เข้าสู่ความเป็นอริยะนะคะ ผู้ที่เป็นอริยะต้องสำรวมกายวาจาใจ นะ ไม่ใช่มีความอหังการมมังการปรากฏหน้าโซเชียลแล้วบอกว่าไม่ต้องทำอะไร ไม่ใช่ นะคะ นะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจสมัยนะพวกเรานะ นะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจต้องปฏิบัตินะคะ ต้องให้เห็นทุกข์ให้ได้ก่อน เห็นทุกข์ก่อนมันถึงจะเห็นธรรม คำสอนพระพุทธองค์ แล้วพระพุทธองค์ก็ทำให้ดูแล้วนะคะ เข้าป่าหกปีเนี่ยนะ ไปฝึกสมถะ ฝึกสมาธิเนี่ย จนแก่กล้า แล้วก็มานั่งทำวิปัสสนาที่ใต้ต้นโพเนี่ย หนึ่งวันและหนึ่งคืนเนี่ยเห็นไหม พระองค์ไม่ปฏิบัติ แล้วพวกเราบอกไม่ต้องปฏิบัติได้ยังไง นะ เขาเรียกว่าสวนคำสอนของพุทธะ นะ เขาเรียกว่าเถียงพุทธะนะ ใครบอกว่าไม่ต้องปฏิบัติอะไรเนี่ยเถียงพุทธะ มันสอนผิดๆกันนะคะ มันก็จะทำให้คนอื่นมันโง่ตามตัวเองไปด้วย นะคะ ให้มีสติอยู่กับสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ให้มีสติอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงอะไรเข้ามาสัมผัสอุเบกขาวางเฉยให้ได้ มีหิริโอตปะมีพรหมวิหารสี่แล้วเราจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้แน่นอน อยู่กับอานาปานสตินะคะ ลมหายใจสู่การหลุดพ้น หลุดพ้นแน่นอนค่ะ แม่ให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ ดีใจที่ผู้ที่รอคอยการเข้าคอร์สแล้วก็ได้รับการตอบรับเข้าคอร์สในวันนี้นะคะ ก็ขอชื่นชม ขออนุโมทนา นะกับ มาริสาด้วยนะคะ มีความดีอกดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ที่จะได้เข้าคอร์สนะคะ อันนี้คิดที่ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศนี้เข้าคอร์สยากหน่อย ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ฉะนั้นใครที่อยู่ในเมืองไทยในโชคดีที่สุดแล้ว มีโอกาสขอให้เข้าคอร์สนะคะ เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกานี่แหละสิบวันสิบวันสิบวันนี้สมัครทางอินเทอร์เน็ต นะใครสมัครไม่เป็นให้แม่ทำให้ก็ได้ นะคะ add ไอ ดี ไลน์ของแม่ไปนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เดี๋ยวแม่สมัครให้นะคะ ติดต่อมาได้เลย สำหรับวันนี้พอสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ หลุดพ้นจากความเป็นตัวตน หลุดพ้นจากขันธ์ห้า ธรรมะสวัสดีค่ะ